โอเคครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะมาจัดอันดับตัวละครกันนะครับผมก็ช่วงนี้เป็น patch ใหม่ ห้าจุดสาม นะเพิ่งได้รับการอัปเดตมาเนาะก็เลยจะพาเพื่อนๆนะมาแนะนำแชมเปี้ยนนะครับผมแต่ละตำแหน่งนะที่น่าเล่นในแต่ละตำแหน่งกันนะซึ่งมีตัวอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้เลยนะก็บอกไว้ก่อนนะว่าคลิปนี้ถูกจัดขึ้นตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับแต่ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหากันเนี่ยผมรบกวนเพื่อนนะขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้นิดหนึ่งนะครับผม เพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมกันอยู่หรือเปล่า วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ เพจพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน เติมถูกเติมไว เติมได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin คุ้มสุดๆ เติมเกม LOL WildRift ง่ายแสนง่ายเพียงใช้ Line ID เท่านั้น ใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกด้วย เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกนะ โอเคครับผมตำแหน่งแรกนะสำหรับตัวของ top lane นะผมขอแนะนำตัวของคามิลเลยนะก็คือจริงๆอยากจะแนะนำกาเลนนะแต่ผมว่าตัวมันสิ้นคิดไปหน่อยนะครับผมก็คือกาเลนมันหยิบได้ทุกเกมอยู่แล้วต้องเอาแบบขั้น advance ขึ้นมานิดนึงนะก็คงเป็นตัวของคามิลนะแต่ว่าตัวของคามิลเนี่ยไม่ใช่แชมเปี้ยนที่เล่นง่ายนะอาจจะต้องใช้การฝึกสักนิดนึงนะแต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินตัวของใครหลายๆคนไปหรอกครับผมแต่ว่าจุดเด่นของตัวคามิลเนี่ยมันมีจุดเด่นในเรื่องของการเปิด teamfight ในเรื่องของการแยกดันนะครับผมในเรื่องของการทำ damage แล้วก็สามารถละลายแทงได้ด้วยนะเรียกได้ว่าครบจบในตัวเดียวเลยนะครับผมถ้าเกิดคุณเล่นเป็นเนี่ยผมว่าคามิลนะครับผมเป็นตัวละครที่ตอบโจทย์มากๆนะครับผมถ้ากดเลนได้ก็คือกดยับเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดกดไม่ได้ก็สามารถยืนเลนได้ค่อนข้างแข็งเลยนะแล้วก็ตัวของเขาเนี่ยมี skill ที่ค่อนข้างยืดหยุ่นแล้วก็อย่างที่พูดไปครับผมจับได้จาก skill ulti นะมี ซี ซี นะครับผมมี slow นะมี heal ตัวเองแล้วก็มีการละลายแท้งจาก skill หนึ่งด้วยตัวของคามิลเนี่ยเป็นตัวละครที่น่าเล่นมากๆใน patch นี้นะแนะนำเลยครับผมสำหรับ top lane นะไม่รู้จะเล่นตัวอะไรตัวของคามิลตอบโจทย์ที่สุดเลยครับผม มาในตำแหน่งของ jungle นะครับผมแนะนำเลยครับผมเจ้าแมวเป้าหรือเรนก้านะครับผม patch นี้เขามาจริงๆนะจากการได้รับการ mini rework นะครับผมที่ทำให้ตัวละครของเขาสามารถเฉาะติดคีย์ได้แล้วก็ cooldown ultimate ที่ cooldown โคตรจะเร็วเลยครับผมแป๊บๆกดเดินเกมได้เรื่อยๆสร้างความสยองให้กับตัวละครบางๆได้เลยนะครับผมซึ่งบอกได้เลยครับผมว่าถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามหยิบตัวบางๆมาเยอะๆแถมเป็นตัวขาตายด้วยเนี่ยตัวของเรนก้านะครับผมจะเป็นตัวละครที่โคตรน่ากลัวเลยนะครับผมแล้วก็เป็นตัวละครที่อาจจะมี step การเล่นที่ต้องใช้เชิงนิดนึงนะครับผมไปฝึกเล่นก่อนนะก็บอกก่อนนะว่าคลิปนี้อาจจะไม่ได้แนะนำตัวสำหรับผู้เล่นใหม่นะก็เป็นตัวละครที่ต้องมี basic หรือมี skill play ระดับหนึ่งนะครับผมโดยตัวของเรนก้าเนี่ยเป็นตัวละครที่ rank สูงๆช่วงนี้เขาแบนกันนะเป็นตัวละครที่ ตอบโจทย์ทุกเรื่องครับผมในเรื่องการ burst damage ในเรื่องของ mobility นะครับผมถ้าเกิดเล่นในยากก็ยิ่งน่ากลัวเลยนะจังหวะในเรื่องของการเดินเกมจาก skill ulti แล้วก็เปิดพุ่มฝั่งตรงข้ามได้ด้วยเพราะมันจะมองเห็นตัวตอนกด ulti นะ skill สองที่สามารถ heal ตัวเองได้หรือแม้แต่ ซี ซี จาก skill สามที่สามารถล็อกขาฝั่งตรงข้ามได้นะ damage มหาศาลตายยากครับสำหรับเรนก้าบอกเลยแล้วก็เป็นตัวละครที่สามารถแปลตัวเองได้ไปหลายสายนะสาย critical สาย fighter นะครับผมสายแท้งก็มีนะครับผมสำหรับตัวของเรนก้าแต่ meta นี้แนะนำสาย critical นะโหดจัดๆเลยนะครับก็สำหรับใครนะครับผมที่เล่นตำแหน่ง jungle แล้วไม่รู้จะหยิบตัวอะไรมาเล่นนะครับผม patch นี้เลยนะครับผมตัวของเรนก้าหยิบมาเล่นกันเถอะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน มาต่อกันที่ mid lane นะครับผมไม่พูดคงไม่ได้สำหรับตัวนี้นะพี่แกมาจริงๆนะสำหรับตัวของซินด้านะครับผมตัวแม่เลยนะผมคิดว่าใครหลายๆคนน่าจะชอบเล่นอยู่แล้วนะวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำเพิ่มขึ้นไปอีกนะว่าตัวของซินด้าเนี่ยเป็นตัวละครที่น่าหยิบมากๆใน patch นี้เพราะว่าการปรับการเก็บ stack ของตัวซินด้าใน patch ล่าสุดเนี่ยทำให้ตัวของซินด้านะครับผมสามารถอัพเลเวลหรืออัปเกรด skill ตัวเองได้ค่อนข้างดีนะและการอัปเกรดได้ไวๆอย่างเงี้ยจึงทำให้ตัวของซินด้านั้นโหดขึ้นนะครับผมซินด้าเนี่ยเป็น mage ประเภทที่แบบว่าสามารถ one shot ฝั่งตรงข้ามให้ตายไปได้แบบการันตีหนึ่งตัวในช่วงท้ายเกมเลยนะ และตัวของซินด้าเองก็มีทั้ง ซี ซี skill ในเรื่องของการตอดนะครับผมมี stun นะครับผมมี slow นะแล้วก็มี True Damage นะมีแม้แต่เอฟเฟกต์นะครับผมประหารอย่าง Collector นะครับผมในตัวด้วย และเขาเป็น mage late game นะที่จัดได้ว่าเก่งมากๆนะครับผมถึงแม้ว่าในช่วงต้นเกมน่ะ damage เขาจะดูขาดๆนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะสามารถข้ามช่วงต้นเกมไปเข้าสู่ช่วงกลางเกมจนถึงท้ายเกมได้เมื่อไหร่เนี่ยซินด้าเนี่ยเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวในตำแหน่ง mid lane ที่สามารถแบกทีมให้ชนะและได้ดาวกันแบบรัวๆได้เลยนะใครที่ไม่รู้ว่าจะเล่นตัวอะไรในตำแหน่งของ mid lane นะผมบอกเลยนะว่าตัวของซินด้าแมตช์นี้ meta นี้น่าเล่นสุดๆครับแล้วการปรับไอเทมอย่างตัวของ Soul Stealer เนี่ยเป็นไอเทมที่ค่อนข้างขี้โกงมากๆและเหมาะกับตัวของซินด้ามากๆทำให้เขา skill ได้รัวมากยิ่งขึ้นบางทีนะใน teamfight แป๊บๆนะกดใช้ ultimate ได้อีกแล้วนะจากความสามารถในเรื่องของการเร่ง skill จากไอเทมใหม่ไอเทมใหม่ปรับใหม่ตัวของซินด้าโคตรโหดเลยครับแนะนำให้เล่นกันนะถ้าไม่รู้จะเล่นตัวอะไรในตำแหน่งของ mid lane มากันกับตำแหน่ง เอ ดี Carry นะครับผมขอแนะนำตัวนี้เลยครับผมเซรินะครับผมแอบมาสุดๆนะ meta นี้นะตัวของเซรินะครับผมผู้เล่นระดับสูงนี่แทบจะหยิบกันบ่อยมากๆเลยนะเผลอๆถูกแบนด้วยนะใน rank สูงๆนะครับก็เขาเป็นตัวละครที่มีจุดเด่นในเรื่องของการ burst damage แล้วก็ ดี พี เอส ค่อนข้างสูงมากๆ แล้วก็มีความสามารถในเรื่องของการยิงชิ่งนะครับผมมี skill ที่สองที่สามารถยิงได้แบบไกลมากๆนะแล้วก็ skill ที่สามที่สามารถใช้แบบว่าเป็น skill หนีได้นะครับผมตัวของเซรีเนี่ยบอกเลยว่าเป็น เอ ดี Carry ที่จัดได้ว่าโหดมากๆนะในช่วงต้นเกมเนี่ยอาจจะสู้ใครไม่ค่อยได้นะแต่ขอให้เพื่อนๆอดทนฟาร์มไปจนถึงช่วงกลางเกมแล้วมีไอเทมประมาณ สองถึงสาม ชิ้นนะตัวของเซรีเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถแบกทีมได้ดีมากๆถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถหา position ในเรื่องของการยืนทำ damage ใน teamfight ให้ดีๆนะตัวของเซรีโคตรโหดเลยและตัวของเซรีเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถแบบว่าเล่นไล่หลายสายนะจะเป็นสายคีล้วนก็ได้นะครับผมหรือจะเป็นสายไฮบริดออกเวทผสมก็ดีนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วก็แมตช์ในแต่ละเกมนะครับผมและตัวของเซรีเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะ กินกับอะไรก็อร่อยนะครับผมไปกับ sup ตัวไหนก็ได้นะแบบว่าเป็นตัวละครที่แบบว่า sup เลี้ยงไม่ยากนะครับผมเลี้ยงง่ายนะขอแค่ผ่านช่วงต้นเกมไปให้ได้ก็พอก็ในตำแหน่ง เอ ดี Carry เนี่ยช่วงนี้ไม่รู้จะเล่นตัวอะไรหยิบเซริมาครับผม safe สุดแล้วนะมีโอกาสแบกทีมได้ด้วยครับ มาต่อกันที่ตำแหน่งสุดท้ายครับผม support นะผมขอแนะนำตัวของนามิเลยนะครับผมก็ในหลายๆเกมนะครับผมผมค่อนข้างที่จะชอบตัวของนามิมากๆแล้วก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆเล่นตัวของนามิกันเยอะๆนะคือตัวของนามิเนี่ยมันเป็น sup ที่ค่อนข้างตอบโจทย์จริงๆนะไม่ว่าจะเป็นอ่าการเล่นแบบแนวแบบว่าดุดันนะครับผมหรือจะเล่นแบบว่าค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆยืนเลนนะครับผมแล้วก็ buff เพื่อนของเพื่อนร่วมทีมของเราในเรื่อยๆยืนในเลนอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะตัวของนามิเนี่ยเป็นตัวละครที่ทำได้แทบทุกอย่างเลยในเรื่องของการเช็คปุ๊บจาก skill ที่หนึ่งวางฟองไปถ้าโชคดีโดนอาจจะเก็บ kill ได้หนึ่ง kill เลยหรือการสร้างจังหวะจากการยกฟอง skill หนึ่งให้แม่นๆนะครับผมหรือ skill ที่สองที่สามารถ heal นะครับผมใส่เพื่อนร่วมทีมหรือตัวเองได้นะและ skill นี้สามารถชิ่งไปโดนฝั่งตรงข้ามได้ด้วยหรือจะกดใส่ฝั่งตรงข้ามเพื่อดูดพลังชีวิตมาแล้วก็ heal ให้กับตัวเองได้ด้วยนะ skill ที่สามนะที่สามารถ buff เอ ดี Carry ของเราหรือเพื่อนร่วมทีมใครก็ได้นะให้ตีแรงขึ้นสามทีแล้วตี slow นะครับผมแล้วก็ skill ultimate สุดขี้โกงที่สามารถเปิดจากระยะไกลได้นะครับผม Tidal Wave นะครับผมเป็น skill ที่ค่อนข้างขี้โกงมากๆนะสามารถเปิด teamfight จากระยะไกลได้สามารถเล่นจังหวะลุกจังหวะสวนนะครับผมได้หลายจังหวะมากๆนะแล้วก็เป็นตัวละครที่อ่าหยิบได้แทบทุกเกมเลยนะแล้วก็ผมคิดว่าตัวของนามิเนี่ยค่อนข้างแอบโกงมากๆนะครับผมก็ใครที่กำลังเล่นนามิอยู่เนี่ยก็มาแชร์การันตีความเกรียนนะครับผมความเก่งของตัวนางเงือกตัวนี้กันได้นะแล้วก็ใครที่ไม่รู้จะเล่นตัวไหนในตำแหน่งของ support นะครับผมและถ้าเกิดอยากหยิบตัวละครที่มีประโยชน์ให้กับเพื่อนร่วมทีมหยิบมามีประสิทธิภาพแล้วก็มีโอกาสที่จะช่วยเพื่อนร่วมทีมแบกได้เนี่ยผมแนะนำตัวของนามิเลยครับค่อนข้างตอบโจทย์มากๆเลยใน patch นี้ โอเคครับผมก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับแชมเปี้ยนนะในแต่ละตำแหน่งที่ผมอยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆนะก็ทุกตัวเนี่ยจะอาจจะต้องใช้ skill play ในเรื่องของการเล่นนิดนึงนะเพราะว่าผมไม่ได้นำเกี่ยวกับแชมเปี้ยนที่เล่นง่ายที่สามารถหยิบได้ทุกเกมสำหรับผู้เล่นใหม่นะแต่ตัวละครเหล่านี้สำหรับคนที่เคยเล่นมาก่อนแล้วเนี่ยหรือกำลังไต่ rank จริงจังกันอยู่เนี่ยผมรู้สึกว่าตัวละครพวกนี้ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นเป็นเนี่ยหยิบมาเล่นได้นะ patch เนี้ยค่อนข้างมีประโยชน์มากๆเลยนะครับส่วนใครที่คิดว่ามีตัวละครตัวไหนที่เล่นดีแล้วก็โหดเหมือนกันใน meta นี้ก็สามารถมาแชร์เทคนิคต่างๆนานากันได้นะครับผมเผื่อคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่หรือกำลังหัดเล่นเกม League of Legends WildRift เนี่ยจะได้มาเป็นตัวทางแบบว่าแนวทางเลือกนะครับผมให้กับพวกเขาในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการ draft ตัวได้นะเราได้สนุกกับการเล่น WildRift กันนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับผมสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะว่าจะเป็นระบบ Super Thanks นะครับผมหรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description นะครับผมแล้วก็ใครที่อยากจะเติมเกม WildRift นะครับผม Wild Coin ถูกๆคุ้มๆนะครับผมแต่ไม่รู้จะเติมร้านไหนนะครับผมแนะนำเพจพ่อมด Clever Pay นะครับผมรายละเอียดอยู่ที่ใต้ description เลยนะครับผมมี Code ส่วนลดให้ด้วยนะใส่ Code Kha'Zix รับส่วนลดเพิ่มเติมอีกยิ่งเติมเยอะก็ยิ่งลดเยอะนะครับผมมีแต้ม Wild Coin อีกเยอะแยะเลยนะครับผมไปลองดูที่ใต้ description กันได้เลยโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
To win, yeah.